สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้แชร์ประสบการณ์การกินยาปลูกผมของผมเนี่ย ผมก็ย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวยาทั้ง2ตัวนะครับ ที่ผมใช้ ซึ่งวันนี้คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวยาทั้ง2ตัวนะครับ ที่ผมใช้อยู่ ตัวแรกนะครับก็คือ MINOXIDIL ตัวยา MINOXIDIL เนี่ยครับ เราต้องทำความรู้จักกับเขาก่อน ตัวยา MINOXIDIL เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันใช้เป็นตัวยาลดความดันนะครับ คือตัวยาตัวเนี้ยสรรพคุณมันก็คือจะไปขยายหลอดเลือด ทำให้ผู้ป่วยที่ความดันสูงครับ ความดันลดลง เพราะว่าพอหลอดเลือดมันขยายเนี่ยความดันมันก็แรงดันมันจะลดลงนะครับ แต่ว่า ผู้ป่วยที่ทานยา MINOXIDIL เข้าไปนะครับ เขาสังเกตว่า จะมีผมขึ้น หรือว่าขนขึ้นหรือว่าหนวดขึ้นตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับมากขึ้น เขาก็เลยนำ ไอ้ผลข้างเคียงอันนี้ครับ มาเป็นการรักษาในผู้ป่วยที่หัวล้านได้ แต่ปริมาณยาที่ทานนะครับ จะทานน้อยกว่า ผู้ป่วยที่เป็นความดันโลหิตสูงนะครับ ผลข้างเคียงของยา MINOXIDIL เนี่ยนะครับ เรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์ดีกว่า ทานไปแรกๆนะครับ มันจะมีอาการเวียนหัว หรือบางรายก็อาจจะวูบนะครับ ผมแนะนำว่าใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับความดันโลหิตที่ต่ำนะครับ ผมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทานยา MINOXIDIL นะครับ ส่วนยา MINOXIDIL เนี่ยนะครับ ผมทานวันละ 5 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ ทานทุกวันไอยาตัวนี้นะครับ หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ส่วนยาอีกตัวหนึ่งชื่อยา FINASTERIDE นะครับ ยาตัวนี้ครับ จะเป็นยาที่ใช้สำหรับผู้ป่วย ต่อมลูกหมากโตนะครับ โดยการทำงานของเจ้ายา FINASTERIDE เนี่ยนะครับ มันจะมีหน้าที่ไปยับยั้งการเร่งปฏิกิริยา ไม่ให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยนะครับ กลายเป็น DHT นะครับ เพราะว่าในการที่ร่างกายมี DHT มากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้ผมร่วงนะครับ สำหรับผู้ชายที่มียีนหัวล้านอยู่ในตัวนะครับ เจ้าตัว DHT เนี่ยครับมันจะไปรวมกับเจ้ายีนหัวล้านทำให้ผู้ชายหัวล้านนะครับ ส่วนผลข้างเคียงนะครับ หรือว่าการไม่พึงประสงค์ของยา FINASTERIDE นะครับต้องบอกก่อนว่า ยา FINASTERIDE นะครับ ผมทานวันละ 1 มิลลิกรัม วันละครั้งเหมือนกันนะครับ สมมุติว่า เราทานเวลาเช้า 8 โมงอย่างเงี้ย เราก็จะทาน 8 โมงทุกวันทุกวันทุกวันนะครับ อย่างถ้าใครทานเที่ยงก็ต้องทานเวลาเที่ยงทุกวันทุกวันนะครับ คือทานทุกวันในเวลาเดิมนะครับ ก็ 1 มิลลิกรัมทุกวัน ส่วนอาการไม่พึงประสงค์ของเจ้ายาตัวนี้นะครับ ยาตัวนี้มันจะไปลดฮอร์โมนเพศชายนะครับ ทำให้หย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ หรือว่าอวัยวะเพศไม่แข็งตัว มีความต้องการทางเพศที่ลดลง การหลั่งน้ำอสุจิ ลดลงนะครับ แต่ถ้าหากว่าหยุดยาตัวนี้อาการเหล่านี้ก็จะหายไปนะครับ ยาตัวนี้ไม่เหมาะกับผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงห้ามทานนะครับ ส่วนยาตัวนี้ก็หาซื้อง่ายเหมือนกันนะครับ ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะมีตัว MINOXIDIL ที่เป็นแบบทานะครับ ตัวแบบทาเนี่ยผมใช้แบบ 5% นะครับ ใช้วันละครั้งก็พอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าใครที่ยังสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจในรายละเอียดนะครับ ผมแนะนำให้ นำเอาชื่อตัวยาทั้ง2ตัวที่ผมใช้เนี่ยนำไป search ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ